เยาวชนสร้างสรรค์ป่าและชุมชนยั่งยืนเฮ้ สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะในอำเภอสุคิรินที่นี้เขาเรียกว่าสถานที่อะไรนะเธอพวกเธอ
น้ำตกกูยิ
น้ำตกกูยิน้ำตกกูยินะทุกคนก็คือให้พวกเขาพาพวกเราไปสถานที่ที่เป็นน้ำตกแล้วก็เป็นจุดท่องเที่ยวนะ ของตำบลร่มไทรนะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่น้ำตกกูยิครับ
ออกไปยืนท่ามกลางแสงแดด ยิ้มให้โลกสัมผัสกับธรรมชาติ เสียงหัวเราะในลมพัดผ่าน เยาวชนเราไม่หยุดฝัน เดินตามทางกับเพื่อนเคียงข้าง ปลูกต้นไม้ให้รักกระจ่าง
เป็นไงบ้าง
สีเขียวใน